สบายดีพี่น้องก็ได้ ออกมาหากันมาแต่บ้านนำพี่น้องแม่เพิ่นหาเห็ดปวกมา จนเข่งกระตาหน่อย ตัวนี้อีกได้มาคนละเที่ยววะนี่แม่ ได้มาคนละเที่ยวเนาะเพิ่นตัดตีนเดี๋ยวสิมาตัดตีนหนึ่งไว้เนาะพี่น้อง หนึ่งไว้กิน มีแต่จูมจูมผู้ต้นน่ะนะ ตอนเช้านะคือสิมีแต่จูมนะแม่ มันมันบานเลย ดูเนาะพี่น้อง
เฮ็ดปวกแล้วเจ้าเฮ็ดปวกอันนี้ออกคือว่าหมู่ใหญ่แท้
ตัวนี้เข่งกระตาหน่อย กะหมูใหญ่เลย เราจะได้หมูน้อยบ่
อันนี้
นี่
ทำนี่แหละ
แล้วพี่น้องนี่สิมาลาวตีนเนาะ มีแต่จูมหูผูกำลังงาม เห็ด
หูผูเบิดละบ่
เห็ดไข่ก็มีนะพี่น้อง
มันเป็นหูผูเบิดละบ่
เห็ดไข่บานฮะ
เป็นหูผูเบิดเลย
เออมันอยากบานเลยได้นี่ ได้แต่สวยๆเช้าๆผู้บ่เดี๋ยวสิชวนจะไปหาจะไปหาก่อนพี่น้องเห็ดปวก จะเอาในใส่แม่ เดี๋ยวนี้สิมาเลาตีนแหละก็ล่างหนึ่งไว้นะพี่น้องไว้กินแรงน้ำ
อันเด้เด้นี่ไปลำเด้อ ยินบ่
ฮะ
ไปเก็บลำเด้อ
ในใส่พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวนี้สิมา
แต่แห้งพังเพิ่นซับ
เลาตีนแล้วก็สิล่างหนึ่งไว้นะพี่น้องเด็ดเต็มกระตาเลย
หาก็ได้กินอิ่ม
ถอกใส่กันกับตัวนั้นเนาะ
จะบ่ได้กินอิ่มอีกแล้วบ่ะ
เดี๋ยวสิมาเลานะพี่น้องเต็มกระตา เห็ดไข่ก็
มีห้าม
เห็ดไข่ก็ออก
พอมึงใส่ลาย
หอมอะไร อันได้ไหม
ห้ามกับคุณใส่เทละซองถ้วย
ดูจุ่ม หอมเลยเห็ดไข่นะ เอาแล้วนะพี่น้องเราตีนเห็ดไว้ เดี๋ยวเราตีนเห็ดแล้วเราสิไปหาเบิ่งเนาะพี่น้องมันไปลำไปลำวางอีแม่เก็บ นี่นี่แหละว่าแม่
นี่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 ทางเขานี่
ทางเขาทางลงตาหน่อยนี่
อืมลงกระแดง พวกมาครอบน่ะมีแต่จุ่ม
มีแต่จูม หมูเดียววะนี่จ้า
มาแค่นั้นมันเน่า คือกระตาไปน้ำบ่กระตาหน่อย
ก็แม่นะได้ไล่นะมาเห็ดห่อสมไปเนาะ
เคยเห็นเห็ด หนึ่งเขาตู้ไว้กิน
โอ้ยหนึ่งกินนี่ก็บ่พอแล้ว หักก็ได้บ่ได้หมักไปได้หนึ่ง
โอ้
อยากกินห่อสมน่ะ สมเฮ็ดเนาะ
เห็นแล้ววะ
เออเอาไอ้ก็ได้
เออเด้พี่ บอลสูงพี่
แต่ว่ายังไม่ไม่น้องสิถอกสิถอกเฮ็ดแค่นี้เนาะเพิ่นสิไปหาขุดจิโร่เพิ่นสิถือกระตาไปนำเผื่อเห็นเฮ็ด
ขอขี้ดินลงน้ำอีก
อ่าหนานมันบานเบิดเลยเนาะทางหลุมนะเนาะ
โอ้ยบานไว้ได้เห็ดหน่อยนี่
เอาสิ เอาลงไปล้างอยู่น้ำกอกบ่ขี้คานหาบน้ำขึ้นมา
เออล่างอย่างพุ่นแหละ สูบใส่ซ้ำแล้วก็ล่างลมมันจังร้อน
ไปเอาอันนั้นอีกเนาะ หมอยัง
เหมาะเอาซึ่ง
ซึ่ง บานไว้เนาะเห็ดปวกเนี่ยเนาะแม่ มันเป็น
ไข่แต่มันงามฝนบ่ตกใส่
ดอก มันบานมันดอกอะนะบาง
บ่เคยปวกปีนะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาคนเดียวนะพี่เนาะ เขาไปหาเห็ดคนเดียวไปกับบ่ไกลดอกหยาน <laughs> ไปแถวป่าแถวข้างหน้านี่แหละ แล้วก็จังสิลงเอางัวลงไปจูงไปหลามกินก่อนนอนอยู่โคโค่ได้เนี่ย
ย่านหยั งไปเที่ยวนี่ก็สิย่าน
ย่านละวะเนาะ
เห็นบ่มีรุ่นเว้า
อะไรเนี่ย
เว้ากูบ่เห็นย่านหยัง เห็นคนก็ถามมันก่อนโลด <laughs>
อืม
มันจะกุ้มกับมันกุ้มโลดเพิ่นว่าอีก
คือคือเฮาคุดจิโร่เฮาว่ามาเฮาว่ามาสวยชีวิตตัวเฮาว่านั่นเด้ตอนมาเฮาจังเห็นเพิ่นย่างมาใกล้ๆเฮาก็สิเว้าก็บ่ว่าถือผ้าเฮาเรียกว่าอยากถอยข้างหลังเฮาว่า <laughs> แต่มาจังเห่าเฮาจังงูออกไปเอ้าเพิ่นจังเว้าเนี่ยนี่ถ้าแม่นก็เว้าว่าคนเนาะเห็นดูเฮานั่งขุดย่างมาใกล้ๆจนมาเห่า มาสวยชีวิตพนักหายมันมึงอย่ามาใกล้กูเว้าก็มาก็ได้ มาเตียนน่ะเด้
หมามันเห็นก่อนมันก็เห่าแหละเห็นบ่หมาดำ หมามีตัง
นี่จูมซำนี้แกงแซ่บ
เมื่อวานนี่มีรุ่นว่าแมวที่ได้น้อยเดียวหนึ่งมึงว่าได้เป็นโล
เอาตัวแรกนะเรามาใหม่ก็คือสิได้น้อยเดียวเราเอาไปแล้วไอ้แล้วเราว่ะ
อืม อืม
ตัวแรกนะเห็นเรางมๆอยู่แถวหน้าไหหยาในห้องถามเราเลยดิ ได้อยู่วางโลว่าเมื่อใบแล้วมาใหม่นี่นะเพิ่นว่า
เฮ็ดบ้านว่าซั่น
อืมแต่บ้าน
เขาเอาแถวหน้าเขาแล้ว
คันมันอันนั้นได้ก็ตัดออกเลย
ส่วนกันไส้ก็เห็นนะคะกำลังออกเขามัน จุ่ม จุ่มเดียว
<laughs> จุ่มเดียวก็มีเนาะ มันทันได้พ้น
บ่นะมันบ่เห็นบ่ทันได้สิว่าจากเฮ็ดประเทศน้อย
บ่ แม่นแล้วเฮ็ดน้อย
มื้ออื่นมันสิออกลายว่าจ้ะ
เนี่ยออกทางโคกในร้ายเดี๋ยวนี้
อือทางโคก
เห็นเขาเจ้าได้ทางโคกเห็นเขาถ่ายลงแล้วถ่าย
ป้ามึงบ่เห็น ได้ซะขึ้นโคกบ่เห็นเห็นพ่อซะ
ไม่ เราไปทางมันบ่ออกติ ไก่งวงก็ บัดไก่ชุ่มน่ะคือปล่อยมาใส่ไก่งวงตัวนั้นมันก็ไปหากินข้าวคือกันได้
เด้ผมตามหัวหน้าเอา ไก่ตอกเขาไม่ตายก็บ่ได้บอกให้เพิ่นค้างไว้
บางครั้งมันก็กินข้าวเราเองคือกันได้ข้าวเราก็ออกเลย
หอบที่มันไก่ตอกนั่นก็ได้ ฮอดกูขอใหญ่ขอใหญ่พี่
เผื่อแล้วเอาไปนี้พี่น้อง แม่เพิ่นอยากไปหาคุจิโร่แล้วพ่อก็ได้แม่เดียวเสียนะ เราเผื่อสิแล้วพี่น้องยังบักลาย
โอ้ยแน่
เออมื้อนี้นะเพิ่นถือน้ำไปน้ำอีกเนาะ ไปคุจิโร่เพิ่นหาเฮ็ดนำ นี่สิล้างหนึ่งไว้นะพี่น้อง
อันนี้นะ
เผื่อเผื่อสิเล่าแล้วเบิดนี่แก
ไก่นะ โอโทรใหม่
รักยังแหละรักยัง เอาเขายังใส่รักซองอยู่บ่ได้แม่
รักเก้า ขึ้นเก่ามันน่ะ
คือว่า ใส่รักเจ็ดคือว่า
รักทองใช่ ตัวศูนย์หนึ่งเราว่าเฮ้ย
นี่เนาะพี่น้องนี่ก็ล้าวตีนแล้วแล้วเนาะสิเอาลงไปล้างอยู่กอกเนาะขี้คร้านสูบน้ำหามน้ำขึ้นมาเที่ยง เดี๋ยวสิไปล้างอยู่กอก เห็ดปวกได้พอดีได้กระซ้ำหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิไปเอาอันนะ ซึ่งมาไว้ก็เนาะจังสิล้างเอาซึ่งมาไว้ล้างแล้วก็ล้างใส่ซึ่งแล้วก็ไปนึ่งเลย น้องพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิเอาใส่ซ้ำใหญ่ล้างเนาะ สูบน้ำล้างอยู่หลุม เห็ดปวก เดี๋ยวสูบน้ำล้างก่อนนะพี่น้อง กอก แสบมือเด้ มือบาดนะพี่น้อง มีถือมือนิดเมื่อวานนี่ซอยอันนะให้เป็ดเลย มีถือมือ นี่สิมาล้างแล้วพี่น้องวันนี้ โอ้เห็ดไข่มันบานมันแตก หอนขนาดเลย มันแดดนะพี่น้องวังนี้ ล้างเห็ดตากแดด เห็ดก่ออันนี้นี่เก็บมาวางไปเอาซึ่ง เสียงไก่ง่วงห้องพี่น้อง คังมันไว้อย่ามันลงไปกินข้าว มันห้อง ฮ้อนแฮง ใครแต่ขี้ดินบ่หลายมันล้างง่าย ล้างน้ำที่สองเนาะพี่น้องนี่ค่ะก็ล้างได้แล้วน้ำหนึ่งน้ำที่สองเลย มันอยากร้อนนั่นแหละเพราะว่าขี้ดินมันจับได้หลาย เห็ดไข่พี่น้องจูมบักใหญ่ ร้อนขนาดเลย นี่สิล้างสามน้ำก็พอเนาะเพราะว่ามันอยากร้อนแน่เลยนี่กะ เพลเลย เอาสุดท้ายเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้สิล้างสึใส่ซึ่งเลยพอดีไปหนึ่งเลย มันร้อนเลยแหละ ขี้ดินเบิดเลย ร้อนขนาดเหือนี่แตกเลย เหือแตกแล้ว นึ่งไว้กินมื้อแลงเนาะพี่น้อง ล้างไว้ นี่ก็อยากล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมีแต่นิกสิดังไฟนึ่งไว้เนาะบัดนี้คลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิกแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกเฮ็ดคลิปต่อไปบ๊ายบาย